เมื่อฉันลืมตาขึ้นมาเป็นครั้งแรก ฉันเห็นแววตาที่อบอุ่นของพ่อและแม่ ฉันอยู่ในบ้านที่กว้างใหญ่ บ้านของเรา มีทั้งนกกางเขนอย่างฉัน แล้วก็น้าประดู่พี่ไซใหญ่ ลุงตะแบก และปู่ศักดิ์แก่ๆ พวกเราน่ะนะ มีอะไรไม่เหมือนกัน แต่เราก็คือครอบครัวเดียวกัน เราอยู่กันอย่างสงบ และแล้ว จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ฉันก็ได้ยินเสียงประหลาด ดังขึ้นที่ชายป่า เสียงเลื่อยยนต์ ดังสถานไปทั่วหุบเขา ฉันตกใจกลัวจนตัวสั่น ใบมีดอันคมกริบ บาดลึกเข้าไปในร่างต้นสักชลา แกส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด เลื่อยยนต์ บาดลำต้นของแกลึกเข้าไปทุกทีทุกที และแล้วในที่สุด ก็ขาดสะบั้น ลมหายใจสุดท้าย ระบายออกไป ร่างสูงใหญ่ ก็ล้มคลืนลงมากับพื้นแผ่นดิน ซากศพ ของต้นไม้มองเห็นเป็นแนวยาว เหมือนกับสมรภูมิเลือด ฉันเห็นรถขนาดใหญ่ และมนุษย์ กำลังลำเลียงศพของต้นไม้ ต้นแล้วต้นเล่า ต้นแล้วต้นเล่า รถคันใหญ่สีเหลือง หน้าตาของมันดุร้ายอำมหิต ใบมีดของมัน ครูดไปตามผิวหน้าดินที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้เล็กๆ เสียงร้องแหบโหยดังขึ้นดังขึ้น ลำต้น ของรถได้กรีดผ่านต้นไม้เล็กๆวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเด็กๆถูกพรากออกไปจากร่าง ดวงแล้วดวงเล่า ดวงแล้วดวงเล่า น้ำค้างที่เกาะตามพุ่มหญ้า ใบไม้ บัดนี้ คือน้ำตาของต้นไม้ที่ไหลพร่างพรูลงสู่พื้นดิน ทุกชีวิตตายโดยไม่มีความผิด หลังจากลืมตาดูโลกได้ไม่นาน มนุษย์ ไม่เคยเลย ที่จะมองเห็นว่าพวกเรา ก็มีชีวิตเหมือนพวกเขา นกพิราบบินผ่านมา บอกฉันว่า เขาจะเอาดินมาปิดกั้นทางน้ำตรงหุบเขา น้ำจะไหลไม่ได้ มันจะเอ่อล้นท่วมป่า ป่า จะจมอยู่ใต้ผืนน้ำ แล้วสัตว์ป่าทั้งหลาย จะต้องตกเป็นเหยื่อของมนุษย์ ที่เข้ามาล่าและก็ฆ่าพวกเขาไป จากผืนป่า ที่เคยงดงามผืนนี้
เสียงปืนที่ดังลั่น ตัวแม่นั้นต้องสิ้นใจ ลูกน้อยที่กอดไว้ กระดอนไปเพราะแรงปืนฝืนใจเข้ากอดแม่หวังแก้ให้แม่ฟื้นแม่จ๋าเพราะเสียงปืน จึงไม่คืนชีวิตมา โทษใด ให้ประหารศาลไหนพิพากษาหากลูกท่านเป็นสัตว์ป่าใครเข็นฆ่าท่านยอมไหม ชีวิต ใครก็รัก ท่านประจักษ์บางหรือไม่ โปรดเถิดจงเห็นใจ สัตว์ป่าใส ก็เหมือนกัน อนิจจา สัตว์ป่าผู้น่าสงสาร ถูกล้างผลาญเข็นฆ่าให้อาสัน ผิดด้วยหรือต้องถูกฆ่าให้จาบัน โอ้มนุษย์จะโหดร้ายถึงไหนกัน อนิจจา สัตว์ป่าผู้น่าสงสาร ถูกล้างผลาญเข็นฆ่าให้อาสัน ผิดด้วยหรือต้องถูกฆ่าให้จาบัน โอ้มนุษย์จะโหดร้ายถึงไหนกัน เสียงปืนที่ดังลั่น ตัวแม่นั้นต้องสิ้นใจ ลูกน้อยที่กอดไว้กระดอนไปเพราะแรงปืนฝืนใจ เขากอดแม่ หวังแก่ให้แม่ฟื้นแม่จ๋าเพราะเสียงปืน จึงไม่คืนชีวิตมา แม่จ๋าเพราะเสียงปืน จึงไม่คืนชีวิตมา
น้ำตาไหลเลยครับ ความสะเทือนใจนั้นสามารถแสดงออกมาได้ทางในตาของมนุษย์เรานั่นเองทั้งที่เพลงบทเพลงเมื่อสักครู่นิทานเมื่อสักครู่นี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความรู้สึกของสัตว์ป่า และนี่ก็คือความรู้สึกจากบทเพลงการเขียนกลอนของคุณสืบนาคะเสถียรนะครับ กับนิทานคนเรียนป่านะครับผู้ที่ถ่ายทอดนี่ก็ทำให้ผมตื้นตันมากๆเลยนะครับคุณจอมกับวงยิ้มละไมเลยนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยพูดถึงการอนุรักษ์วิญญาณจิตวิญญาณของสัตว์ป่ากับป่า คุณจอมมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเราได้รู้สึกถึงความรู้สึกของสัตว์ป่า แล้วก็ทำให้เราละเอียดอ่อน แล้วก็เห็นว่าจริงๆแล้วสัตว์ทั้งหลายไม่ต่างกับมนุษย์ที่มีชีวิตแล้วก็มีจิตวิญญาณเหมือนกันค่ะ
ป่าคือบ้านของเขา
ใช่ค่ะ เราก็มีบ้านสัตว์ป่าก็ต้องการบ้าน
ผมเคยชมสารคดีบางอันแล้วบางคำเนี่ยมันโดนใจผมมากเลยเขาบอกว่า สิ่งมีชีวิตเกือบทุกอย่างในโลกนี้ ปรับตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติ มีอยู่อย่างเดียวที่พยายามปรับธรรมชาติให้เข้ากับตัวเองก็คือมนุษย์
ใช่ค่ะ
โอ้โหมันแรงมากเลยนะคำนี้ แต่เรื่องราวที่มันโดนใจนะครับมันมีทั้งเสียงและก็มีทั้งภาพให้ได้ชมกันด้วยนะครับภาพนั้นมาจากอาจารย์ก้องเกียรติกองจันดีสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ตรงนี้นะฮะเป็นจอเป็นทราย เท่านี้
ครับ
เป็นภาพแล้วกับมือ
ครับครับ
โอ้โหอาจารย์ทำศิลปะจากทรายเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องสั้นคนเรียนป่าเนี่ยอาจารย์ต้องอ่านเรื่องก่อนไหมครับ
ต้องอ่านครับคือต้องให้รู้สึกตามครับ
อ๋อไม่ต้องมีความ
ให้รู้สึกตามแล้วเราจะได้ภาพที่อินกับงานจริงๆครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นมีเริ่มจากป่าจากนกจากอะไรมาเรื่อยๆจนกระทั่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายมาเป็นจบที่ดวงตามีน้ำตาคลอร้องไห้สะเทือนใจมากๆเลย
ครับ ใช่ครับ
จริงๆในเรื่องราวเขาก็ไม่ได้เล่าว่าเป็นดวงตา
ครับ ครับ
อาจารย์จินตนาการมาเป็นดวงตา
ผมคิดว่าต้องจบด้วยดวงตาเพราะว่าผมเห็นดวงตาของลิงลูกน้อยนะครับ ที่ไหลนั่นคือว่าผมว่านั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกเจ็บปวด พอๆกับเห็นลูกเป็นตาของเด็กทารกที่เป็นมนุษย์เหมือนกันครับผมรู้สึกแบบนั้น
อาจารย์เดินทางมาไกลมากๆนะสำหรับวันนี้เพื่อมาร่วมงานกับณอาร์ตคลับของเราตรงนี้ขอบคุณอาจารย์ก้องเกียรติครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณจอมครับและวงยิ้มละไมด้วยนะครับ
ครับ